คุณเคยเห็น วัวธนูแบบนี้ไหม อ่า เนี่ย เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆคิดว่าวัสดุอะไรที่เอามาใช้ทำวัวธนูแบบนี้ เนี่ยคิดแค่เรื่องของวัสดุอะนะแล้วเพื่อนๆมาดูนะ เนื้อหาความเก่าแบบนี้ หนึ่งเลยนะไอ้ปั้นวัวปั้นควายเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม ไม่มีใครมาปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นละใช่ไหม อ่าหนึ่งนะ ความเป็นจริงสอง เขาใช้วัสดุอะไรในการสร้างในการปั้นวัวปั้นควายพวกนี้ใช่ไหม เขาใช้อะไรทำ นะแล้วไอ้วัสดุแบบนั้นอ่ะมันมีให้เห็นกันตาม สถานที่ทั่วไปหรือเปล่า เห็นไหม เพื่อนๆดู นะและสาม ความเก่าแบบนี้อ่าถามว่า วัวธนูแบบนี้เนี่ย ตัวละเท่าไหร่ มีราคาไหม ถ้ามันไม่มีราคา คนมันจะทำปลอมออกมาไหม มันทำปลอมเพราะอะไรเอาหลักง่ายๆเลยว่า คนเราอ่ะจะยอมจ่ายเงินซื้อของที่เขารู้หรือว่าซื้อของที่เขาไม่รู้ถ้าไม่รู้คุณจะกล้าจ่ายเงินซื้อเหรอ?